พิเศษร้อยยี่สิบเก้านะพิเศษร้อยยี่สิบเก้า ก็เสนอต่อพระธรรมนูญที่สิบเก้าเอาวันนี้เข้าข้อร้อยเก้าสิบห้าหน้าร้อยยี่สิบแปด ปฐมคิลานสูตร นะว่าด้วยผู้อาพาธสูตรที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่พระเวฬุวันสถานที่เหยียแก่กแต่กรุงราชคฤห์สมัยนั้น พระมหากัสสปะอาพาธรับทุกข์เป็นไข้หนักอยู่ที่ ปริภิคูหา นะครั้นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จออกจากที่หลีกเร้นเข้าไปหาท่านพระมหากัสสปะที่อยู่ แล้วก็ตรัสถามว่ากัสสปะเธอยังสบายดีหรือหรือยังพอเป็นไปได้ทุกขเวทนาของเธอนี่กำเริบขึ้นไหม อาการทุเลาปรากฏไหม อาการกำเริบไม่ปรากฏหรือเปล่าหรือมันยังไงนะ อันนี้อ่านมากหน่อยแล้วกันส่วนใหญ่ก็จะมีทำนองแบบเนี้ย ท่านพระมหากัสสปะก็ทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ไม่สบายจะเป็นอยู่ไม่ได้ทุกขเวทนามีแต่จะกำเริบหนักขึ้น ไม่ทุเลาลงเลยอาการกำเริบปรากฏอาการทุเลาไม่ปรากฏพระเจ้าข้า กัสสปะ โพชฌงค์เจ็ดที่เรากล่าวไว้น่ะชอบแล้วถ้าเธอเจริญทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานนะ แล้วก็ขยายโพชฌงค์เจ็ดไป พอพระเจ้าตรัส มหากัสสปะก็บอกโอ้โพชฌงค์เจ็ดประการเนี่ย เนี่ยผู้ที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ย เออมัน มันเป็นไปเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานจริงๆข้าพระเจ้าได้ตรัสพระ พระพอพระเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วท่านกัสสปะก็มีใจยินดีชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็หายขาดจากอาการนั้นและอาการอาพาธนั้นอันพระมหากัสสปะละได้แล้ว บางคนเขาก็เอาไปเทศอ่านแล้วก็ไปเทศว่า พระมหากัสสปะเนี่ยป่วยเป็นไข้หนัก ใกล้ตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ ให้ผู้อื่นให้พระเจ้าทบทวนโพชฌงค์เจ็ดให้ฟังหายป่วย พวกเราฟังแล้วรู้สึกยังไง แต่ทำมาฟังแล้วรู้สึกว่าอ้าว ถ้างั้นก็ใครป่วยอาตมาก็ไปบรรยายโพชฌงค์เจ็ดให้ฟังหายป่วยงั้นเลยไม่ใช่ เพราะเขา พระไตรปิฎกเขากล่าวไว้แค่นี้เขาก็ไม่มีขยายเพิ่มหรืออะไร อาตมาเห็นว่าที่ที่ที่พิสูจน์ได้นะ แล้วอาตมาต้องพิสูจน์ได้ พอเจริญโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยเราก็จะเกิดปิติยินดีอ่ะ เป็นไปเพื่อตรัสรู้ใช่ไหมโอ้โหเราหลุดพ้นแล้วถึงเราป่วยยังไงเนี่ยสารเอนโดฟินมันหลั่งสารสุขอะมันหลั่ง พอหลั่งมากๆไอไอไอวิตามินดีอะไรต่ออะไรร่างกายมันก็จะทำให้ ให้ความปิติเนี่ยยินดีเนี่ยมันทำให้การป่วยเนี่ยทุเลาเบาบางได้ สังเกตดูสิ คนที่ปกติธรรมดาไปไหนไม่ไปตรวจ คุณเป็นมะเร็งขั้นสี่เป็นไง ฟุบหนักไปเลยมีนายกคนเราคนหนึ่ง พอรู้ว่าเป็นมะเร็ง พอเป็นมะเร็งแล้วพอเป็นนายกเออไม่เป็นไรกระปี้กระเป๋าสอนเสริมทำมาหงทำอาหารได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะ พอไม่ได้เป็นนายก มันทุกข์ใจเอาถูกหลอกเนี่ย รู้ว่าตัวเองถูกหลอก ไม่กี่วันตาย แม่มันเสียใจมาก สารดีเอนโดรลีนมันหลั่ง พอสารเอนโดรลีนหลั่งสารทุกข์อ่ะ ทุกข์มากๆตาย มันหมดกำลังใจ ถูกหลอก นะ ไม่ใช่เป็นนายกต่ออ่ะพวกไม่ไม่ให้เป็นซะเนี่ยเลยตาย เห็นไหม มันเกิดจากสารเอนโดลีนเอนโดนาฟีนนี่แหละ เอนโดฟินที่มันหลั่งสารสุขเนี่ยมันพอหลั่งไปแล้วมันก็เลยทำให้ปิติยินดี พอมีปิติยินดีก็มีแรงพลังที่จะลุกออกไปเดินเหินทำอะไรต่ออะไรก็กำลังก็จะฟื้นคืนมา ถ้างั้นก็โทษคนเจ็ดที่ป่วยหนักก็เป็นมะเร็งอ่ะฉันจะอธิบายโพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์มันหาย งั้นหมอก็ไม่ต้องไปศึกษาเล่าเรียนที่อาดูสูตรต่อไป เธอจะคิดไงก็แล้วแต่เธออันนี้อ่านมาอ่านให้ฟังนะ ส่วนส่วนความคิดยังไงก็แล้วแต่ของใครของมัน นะ อาข้อร้อยเก้าสิบหกอ่า อ่าว่างคีลานสูตรสูตรที่สอง ท่านมหาโมคคัลลานะป่วยอาพาธอีกเหมือนกัน พอป่วยอาพาธเหมือนกันนะภาษาเหมือนกันเป็นทุกข์เป็นไข้หนักอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ พอพอเย็นผู้มีพระก็ออกจากที่หลีกเล้นเข้าไปหาท่านพระโมคคัลลามะแล้วก็ถามไต่ถามว่าเป็นยังไงอาการปวดอาการไข้มันดีขึ้นทุเลาลงยังไงก็ถามถึงอาการท่านก็บอกโอ้ไม่ไหวเลยผมจะแย่แล้วเนี่ย ไม่สบายเป็นไข้หนักไง ไม่ทุเลาเลยอาการก็เริ่มปรากฏ อาการทุเลาไม่ปรากฏ เนี่ยพอไปไข้หนักอาตมาคิด แวบนี่มาก่อนเราแซวเพื่อนนะ เป็นอะไรหนัก <laughs> มันแวบขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจิตมันแหมเนี่ยมันมัน มันมันแวบขึ้นมาเป็นงั้นน่ะนะแต่มาไม่พูดอะ ที่มันแวบขึ้นมาเฉย เป็นจิตที่มันล้อเล่นกับเพื่อนนะ พระเจ้าก็บอก โมคคัลลานะโพชฌงค์เจ็ดประการเรากล่าวไว้ชอบแล้ว ถ้าบุคคลเจริญทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานนะ ใครก็ตามถ้าเจริญและทำให้มากโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อนิพพาน นะแล้วก็อธิบายโพชฌงค์เจ็ดไป ผลปรากฏว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ ก็มีใจยินดีชื่นชมภาษิตของพระพุทธเจ้า หายขาดจากอาการนั้นและอาพาธนั้นอันพระมหาโมคคัลลานะ นะละได้อย่างนั้น ว่าอย่างนี้ละได้อย่างนั้น อย่างสูตรสามเหมือนกันกีฬานสูตร พระพุทธภาคเจ้าประชวรได้รับความทุกข์อาการหนัก ครั้งนั้น ท่านมหาจุนทะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายพิพาทแล้วนั่งณที่สมควร พระพุทธเจ้าตรัสกับพระมหาจุนทะดังนี้ว่าจุนทะ มีแต่เธอนั้นเฉพาะเธอเท่านั้นแหละ ก็ท่านไปหาเออเฉพาะเธอเท่านั้นน่ะ เอาเธอช่วยอธิบายหน่อยสิโพชฌงค์เจ็ดให้แจ่มแจ้งนะ แล้วท่านก็นั่งฟัง ท่านมหาจุนทะก็ทูลตอบข้าพระองค์เจริญโพชฌงค์เจ็ดประการที่พระองค์ตรัสไว้ชอบแล้วบุคคลเจริญทำให้มากย่อมเป็นเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานนะ ที่พระองค์ตรัสไปนี่นะคนที่เขาฟังแล้วเขาปฏิบัติตามนี่เขาจะตรัสรู้ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพานเพราะเพราะโพชฌงค์เจ็ดที่พระองค์ตรัสนะ เนี่ยก็อธิบายไป จุนทะโอ้โหโพชฌงค์เจ็ดนี่ดีนะจุนทะโพชฌงค์เจ็ดดีนะ ท่านมหาจุนทะได้กล่าวคำนี้แล้วพระผู้มีพระเจ้าทรงชื่นชมพอพระทัยทรงหายขาดจากพระอาการประชวรพระผู้มีพระเจ้านั้น หายเพราะละได้อย่างนี้ เห็นไหมพุทธเจ้าป่วยเองอ่ะ ให้จุนทะ อธิบายโพชฌงค์เจ็ดก็ยังหายป่วย มันมันอาตมาว่าหายเพราะนี่แหละ สารได้นึกนึกถึงเวลาเราป่วยสินึกถึงความจริง ถ้าเราป่วยเนี่ย ถ้าเรานอนป่วยโอ้โหลูกเว้ย สอบ ได้ที่หนึ่งลูกไปสอบเข้าแพทย์ได้มันสอบเข้าแพทย์มาสามปีมันสอบไม่ได้ พอครั้งเนี้ยมันสอบได้เราป่วย แล้วจะมาหาเราซะอีกแน่ จะมาเยี่ยมเราซะอีกแน่ พอลูกมาแล้วโอ้แม่ลูกนี่เก่งอาการ สะเงาะสะแงะหายเลย ไปดูหนังก็เหมือนกัน ตัวเองก็เป็นมะเร็งจะตาย ไอ้คนรักมา คนรักมาคนรักจะไปแต่งคือคนรักเขาตอนแรกเขารักกันอยู่ หนังเรื่องไอ้เบื้องหลังภาพมั้ง ไอ้เด็กหนุ่มมาไอ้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 ผู้หญิงนี่เขาก็มีสามีแล้วนะ มียศสูงแล้วแต่แต่แต่อายุก็แตกต่างกันมากอายุใกล้เคียงก็คือไอ้เด็กหนุ่มมาเรียนเนี่ย ไอ้เด็กหนุ่มก็จีบเขาก็รักไอ้ผู้ชายไอ้ผู้หญิงก็วางตัวดีไม่มีปัญหา แต่มันเกิดความผูกพันนะพอใกล้ชิดก็สนิทสนมพอสนิทสนมก็เกิดผูกพัน เกิดความรักแต่มันแสดงออกอะไรไม่ได้มาก นะ ไอ้ผู้หญิงก็จะไว้ตัว ทีนี้พอพอสามีผู้หญิงตาย สามีผู้หญิงตาย ผู้ชายก็จบก็ไปทำงาน พอผู้ชายมัน รู้ว่าผู้ชายจะแต่งงาน อุตส่าห์เอาของไป จะไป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 ให้ เขาก็มีผู้หญิง อยู่ก็มีแฟน มีแฟนเสร็จผู้หญิง ตั้งแต่นั้นไอ้โรคที่เป็น ยาไม่กินอะไรไม่กินเลยไม่กินเลยทรุดลงเรื่อยๆทรุดลงเรื่อยๆตรอมใจ ตรอมใจพอผู้ชายจะมาเยี่ยม โอ้มีปิติยินดีเธอแต่งตัวให้ฉันหน่อย แล้วลุกไป ต้อนรับผู้ชายเห็นไหม เพราะถือว่าคนที่แหมเมื่อก่อนมันเป็นเด็กหนุ่มจีบผู้หญิงซะเหลือเกิน อาตมาก็ดูตอนหนุ่มๆก็ฟังแล้วแม่นะ อยากจะได้ให้มันได้กันนะ เนี่ยตามภาษาเด็กๆตามภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ยังมีปิติเขาแต่งตัวเขาก็มีแรงที่จะพูด ไอ้ตอนก่อนไม่มีอะแม่สะเงาะสะแงะ โทมปล่อยตัวโทม พอนั่นเข้ามาแล้วโอ้กระปี้กระเป๋าต้อนรับ เธอลองดูเวลาเธออะเวลาเธอป่วยอะ เวลาเราป่วยพอป่วยแล้วเสร็จแล้วมันมีอะไรที่ทำให้เธอมีปิติยินดีมากๆมีความสุขมากๆเลยอะสารในดื่มก็เป็นเอนโดฟินมันก็หลั่งพอหลั่งสารสุขเข้าไปแล้วเธอจะรู้สึกจะมีพลัง พอมีพลังแล้วเธอก็จะไปลุกขึ้นเดินไปนู่นไปนี่ เดินไปนู่นเดินไปนี่พอแข็งแรงขึ้นก็หายได้ อันนี้พิสูจน์ได้ไม่ใช่ไปท่องไปสอนโพชฌงค์เจ็ดแล้วจะหายป่วย งั้นหมอเหมออย่าไปเรียนเลย มาเรียนธรรมะพระเจ้าเนี่ย เนี่ยฟังความเห็นอาตมานะ เราศึกษาธรรมมันต้องพิจารณาใคร่ครวญความจริงตามความเป็นจริงให้ได้วิปัสสนาญาณให้ได้ วิปัสสนาญาณก็ไม่ใช่หมายความว่า ก็สถานที่ปฏิบัติธรรม วิปัสสนาญาณพอไปปฏิบัตินั่งหลับตาเฉยเลย <laughs> เนี่ยมันก็มาก็ว่าไม่ถูกก็เสียเวลานะ นี่ก็คือโพชฌงค์เจ็ด ยกตัวอย่างต่อไปทำให้ถึงฝั่งก็คือโพชฌงค์เจ็ดนะ ทำที่จะละความ ก็บอกว่าถ้าใครไม่โพชฌงค์เจ็ดถือว่าเป็นบุคคลที่พลาดไปแล้ว นะ ทำให้เป็นระยะก็โพชฌงค์เจ็ด ทำที่เต็มให้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ก็โพชฌงค์เจ็ด นะนี่คือสรรเสริญโพชฌงค์เจ็ด ก็เป็นอันว่าจบโพชฌงค์เจ็ดเข้าๆนะ เนี่ยโพชฌงค์เจ็ด เข้าๆต่อไปก็จะมาต่อ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดแล้วเนี่ยนะ ขยายเป็นโพธิปักษ์สามสิบเจ็ด แล้วก็โพธิปักษ์ทั้งสามสิบเจ็ดเนี่ย เราต้องปฏิบัติตาม ปฏิปทาอริยะอันมีองค์แปด เอเสวมัคโคนทัญโยทางนี้ทางเดียว เข้าหาความเป็นกลาง เพื่อตรัสรู้ ก็เดินแปด คืออริยมรรคอันมีองค์แปดเขาเรียกว่าทางสังฆะทางสายกลาง บางทีพระไตรปิฎกทางสายกลางก็ บางครั้งก็บอกว่าปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาท คือทางสายกลาง เนี่ยเพราะอาสวะมี อนุสัยมีก็ทำให้เกิดอวิชชา อวิชชาก็ทำให้เกิด สังขาร สังขารตามที่ไม่รู้อ่ะ ทำให้เราทุกข์ไง สังขาร พอสังขารช่วยเกิดวิญญาณ วิญญาณคือธาตุรู้ วิญญาณก็ทำให้เกิดรูปนามนามรูป พอนามรูปไปนามตัวตัวไปรู้รูปตัวถูกรู้รูปไปแล้วมันก็ผ่านไปยังสลายตนะ สลายตนะก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบรูปรสกลิ่นสัมผัสเข้า ก็ทำให้เกิดผัสสะ พอมีผัสสะก่อให้เกิดเวทนา เวทนาก่อให้เกิดตัณหาตัณหาก่อให้เกิดภพ ภพประกอบให้มีการเกิดขึ้น ทุกขนาประการนี้เกิดขึ้นโดยประการฉนี้ เมื่อเกิดมาก็มีความโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปยาส ปัดพลาดจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ไม่ปรารถนาสิ่งใดก็ได้เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้นั้นก็เป็นทุกข์ ก็ทำให้เกิดทุกข์เลี่ยงได้เลี่ยงไม่ได้ ทางดับทุกข์ นี่เหตุเกิดทุกข์ ก็คือความไม่รู้เหตุเกิดทุกข์ก็เพราะเรามี อาสวะเครื่องหมักหมมในจิตสันดานของเราเองนั่นแหละ มีกาม กามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะอนุสัย ก็สามตัวเหมือนกัน กามานุสัยภวานุสัยทิฏฐานุสัย อวิชชานุสัย ปฏิฆานุสัย มานานุสัยวิจิกิจฉานุสัย เนี่ย กิเลสที่มันนอนนิ่ง รอจังหวะ แล้วมันก็ทำให้เกิดอวิชชา สายดับก็ลูกตัวรูปตัวยูอ่ะนะ ทีนี้มาดูสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิอดูชาร์ต จะเห็นนะ อ่ะเอาเลย อ่ะสัมมาทิฏฐินะหนึ่งสัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิที่ถูกต้องพูดได้ง่ายสัมมาแปลว่าถูกต้องมิจฉาแปลว่าไม่ถูก ทิฏฐิที่ถูกต้อง เนี่ยที่เราควร สมาทาน การเห็นถูกต้องคือเหตุอริยสัจสี่ จะเห็นอริยสัจสี่ก็สติปัฏฐานสี่ไง จะเห็นอริยสัจสี่ก็ต้อง รู้กายในกายรู้เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ธรรมในธรรมก็ต้องไม่มีนิวรณ์ห้า ไม่ติดในอุปทานขันธ์ห้าไม่ติดกามคุณห้า แล้วก็ ทวารนอกทวารในอายตนะหกนอกในกระทบกัน ก็ไม่ติด ไปผูกพันกับสิ่งที่เราเห็นเรายึด ใช่ไหม แล้วก็เราก็เดินตามโพชฌงค์เจ็ดเข้าหามรรคแปด ก็บรรลุเป็นโสดาสกิทาคาหันต์เราจึงจะรู้ชัดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์วิธีดับทุกข์หรืออริยสัจสี่ อริยสัจจะสี่ ทุกอริยสัจจะสี่ พูดเต็มๆใช่ไหม มันมันถึงยากไง นะเนี่ยถึงจะเป็นทิฏฐิที่ถูกต้อง สติที่ถูกต้องก็ต้องสติปัฏฐานสี่ สติของอริยะ ไม่ใช่สติของปุถุชนหรือแค่การยานชนเท่านั้น ข้อสองคือสัมมา สังกัปปะ คือความดำริออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนก็คือราคะโทสะโมหะนั่นเอง สามสัมมาวาจา คือสิ่งข้อสี่อ่ะ ไม่พูดเท็จคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด นะ ข้อสี่ ข้อสี่สัมมากัมมันตะไม่ผิดในสิ่งข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าไม่ลักไม่กามเอาง่ายๆ สิ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม มันก็จำไม่ง่ายไม่ฆ่าไม่ลักไม่กาม ห้าสัมมาอาชีวะ คือไม่โกง ไม่ล่อลวงไม่มีการตลบตะแลงไม่มอบตนในทางที่ผิดไม่โกงเขาไม่โกงแล้วไม่หลอกลวงใคร ไม่ตลบตะแลง ไม่ตลบตะแลงคือพลิกไปพลิกมา ไม่มอบตนในทางที่ผิดคือหมายความว่า ไอ้ตรงนั้นเนาะไอ้ไอ้เราไม่ได้ทำผิดหรอกแต่แต่เราไปเป็นลูกน้องเขา นะ เราเราเราไม่ได้เล่นการพนันหรอก เราก็ไปดูต้นทางให้อย่างเงี้ยนะ มอบตนในทางที่ผิด ไม่มีลาภต่อลาภ อาชีพที่แท้จริงอ่ะไม่ต้องเทศไม่ต้องรับเงินพูดง่ายๆไม่มีลาภต่อลาภ ไม่เอาลาภเลย เราจะไม่เอาธรรมะของพุทธเจ้ามาหากิน ธรรมะพุทธเจ้ามัน มันยิ่งใหญ่มากนะ มันไม่มีค่าเลย คือมันหาค่าไม่ได้ไม่มีค่าที่คือไม่มีราคา แต่ไม่มีค่าคือมัน มันมันจะไม่รู้จะเอาอะไรมามามาเทียบได้อ่ะ ไม่ใช่เงินล้านสองล้าน หมื่นสองหมื่นไม่ใช่ มันหาค่าไม่ได้ คือมัน มันมีค่าสูงมากจนไม่ ไม่จะพูดได้ยังไงดี มันสุดจะมีราคาแต่ไม่มี มันไม่มีค่าเลยอ่ะมัน มันมันมีค่ามากจน ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือ ทำให้คนนิพพานได้อ่ะ ทำให้คนเป็นอรหันต์ได้อ่ะ มันไม่ควรจะเอาอะไรควรจะให้ฟรีอย่างเดียว มันมาไม่เคยเลย ไปเทศที่ไหนไม่เคยเอาเงินใครสักบาทเดียวก็ให้มามาให้คืนหมดแหละ นะ เนี่ยสัมมาอาชีวะ อ่ะดูนะเขาเอาชาร์ตให้ดู มิจฉาอาชีวะคือการทำหากินที่ผิดห้าอย่าง การโกงกุหนา การล่อลวงลัปตา ลัปนา อ่ะต่อนะ สาม การตลบตะแลงเนมิกะเนมิ เนมิตะกะตาสี่การมอบตนในทางที่ผิด นิเพสิกตาห้าการเอาลาภต่อลาภลาเพนะลาพังนิคิงสนตา เนี่ยเข้าใจไอ้โกงคือไปโกงเขาดื้อๆเลยอ่ะ นะสองคือล่อลวงเขาล่อลวงเขาหลง หลงแล้วหลงเชื่อ สามตลบตะแลงพลิกไปพลิกมา ทำให้นู่นทำให้นี่มันยอกย้อนมากอ่ะเพื่อจะเอาเอาเปรียบเขาสี่การมอบตนในทางที่ผิด คือยอมเป็นเครื่องมือของเขา พายเรือให้โจรนั่งอะไรเงี้ยนะ ห้า การเอาลาภต่อลาภ คือลาภต่อลาภคือโอ้โหเป็นลาภของเราเนี่ยเราได้รู้ธรรมะของพระเจ้า เนาะ เราได้ลาภมาบุญเราหนอลาภเราเราหนอที่เราได้รู้ธรรมะพระเจ้าจนเรา หลุดพ้นเนี่ย แล้วเอาวิชาเนี่ยไปหากินเพื่อแลกเงิน เนี่ยลาภต่อลาภหรือลาภแลกลาภนั่นแหละ มีการ มีการเอาลาภจากเขาอ่ะ ไม่ถูกมันเป็นมิจฉาอาชีวะ อาชีพของพระ อริยะของของของพระทรัพย์ของพระคือสอนคนให้หลุดพ้นจากทุกข์ นี่คือทรัพย์ ทรัพย์ของนักบวชคือสอนคนให้พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะสงสาร นี่คือสะสมอริยสะสมทรัพย์ ไม่ใช่เงินทอง นะขอเน้นย้ำ อีกอันหนึ่งก็มิจฉาวนิชาห้า ก็ อาชีพที่ ค้าขายที่ผิดเอาไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ